สวัสดีครับ อยู่กูซัมทีวีวันนี้จะมาสรุปเนื้อเรื่องของเกม The Bathhouse Restore Edition เป็นเกม The Bathhouse ที่พัฒนาเนื้อเรื่องขึ้นมาใหม่ในปี 2024 นี้ครับ โดยฉากเปิดเรื่องนั้นจะเล่าถึงพนักงานสาวดูแลโรงอาบน้ำคนหนึ่งที่พูดคุยกับเจ้าของโรงอาบน้ำว่าหลังจากที่เสร็จงานแล้วก็ทำความสะอาดและก็เก็บผ้าที่ห้องซาวน่าได้ พนักงานได้เข้าไปที่ห้องซาวน่าและเผชิญหน้ากับผีสาวผมยาวที่ห้อยคอลงมาแล้วก็จะตัดจบไปหลังจากนั้นหลายสัปดาห์ต่อมา ไมนะ อาคิมุระ หญิงสาวอายุ 23 ปีกำลังหลับแล้วก็ฟื้นขึ้นมาตอนอาบน้ำ เธอได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนสมัยที่เรียนในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าด้วยกัน ให้มาสมัครที่โรงอาบน้ำ หลังจากที่เธอนั้นตัดสินใจลาออกจากงานบริษัทที่ไม่ดี และต้องการจะย้ายมาอยู่ที่ชนบทอันเงียบสงบที่หมู่บ้านต่างจังหวัด ไมนะตัดสินใจเข้ามาทำงานที่โรงอาบน้ำ และก็ได้ที่พักฟรีด้วย และเธอต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในวันแรกไมนะเดินเข้ามาที่อพาร์ตเมนต์ใหม่ที่อยู่ข้างๆกับโรงอาบน้ำ เธอลากกระเป๋าขึ้นมาที่ห้อง 203 และเธอก็เจอกับชายแปลกหน้าที่ยืนสูบบุหรี่ แล้วก็มองหน้าเธอ แต่ว่าชายคนนั้นก็ไม่ได้ทำอะไร ไมนะพยายามเปิดประตูห้อง 202 ที่ล็อกอยู่ ผู้จัดการโรงอาบน้ำได้เข้ามาทักทายไมนะ และถามว่าไมนะหรือเด็กสาวอายุ 24 ที่พูดคุยกันก่อนหน้านี้ใช่ไหม ไมนะบอกว่าอีก 3 วันไมนะจะอายุครบ 24 ปีแล้วเจ้าของโรงอาบน้ำขอบคุณที่ไมนะตอบรับการเข้ามาทำงานที่นี่ และได้มอบกุญแจห้อง 202 ให้กับไมนะ ไมนะเข้าไปห้องแล้วก็ได้พบว่าห้องนี้เหมือนจะมีตู้เสื้อผ้าที่สามารถเลื่อนออกมาได้ และมีรูที่ถูกเจาะ สามารถเข้าไปดูห้องหมายเลข 203 ได้ ซึ่งเหมือนจะเป็นห้องที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้หลังจากไมนะเก็บกระเป๋าเสร็จแล้ว เธอเลยเดินออกมานอกอพาร์ตเมนต์ ไมนะพบว่าด้านนอกของโรงอาบน้ำจะมีร้านสะดวกซื้อ และศาลเจ้าอยู่ใกล้ๆด้วย ไมนะเดินเข้ามาที่โรงอาบน้ำแล้วก็ได้พูดคุยกับเจ้าของโรงอาบน้ำ เธอได้คำสั่งให้มาดูแลโรงอาบน้ำที่นี่ รับเงินลูกค้าและหยิบของที่ลูกค้าต้องการ เจ้าของร้านบอกว่าถ้าใครไม่ทำตามกฎของโรงอาบน้ำให้เชิญพวกเขาออกไปจากโรงอาบน้ำ รวมถึงไมนะต้องตรวจอุณหภูมิน้ำให้เหมาะสมที่อยู่ห้องด้านหลังด้วย และทำความสะอาดโรงอาบน้ำให้เสร็จ หลังจากนั้นไมนะสามารถอาบน้ำแล้วก็กลับไปพักที่อพาร์ตเมนต์ได้เลย ในงานวันแรกเริ่มต้นขึ้น และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเกมนี้ครับ ที่ไมนะต้องดูแลลูกค้าแปลกๆมากมาย และเจอเรื่องประหลาดที่จะเกิดขึ้นในโรงอาบน้ำครับไมนะเจอลูกค้าแปลกๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชายใส่แว่นที่ตกใจลุงที่เข้ามาหาเขาใกล้ๆระหว่างอาบน้ำ ไมนะจะไล่คุณลุงคนนั้นออกเพราะว่าไม่ทำตามกฎ คุณยายสองคนที่เข้ามาทักทายไมนะที่บอกว่าหน้าตาของไมนะเนี่ยคุ้นๆเหมือนกับพนักงานคนก่อนหน้านี้มาก พนักงานสาวออฟฟิศที่เข้ามาถามไมนะว่าทำไมถึงมาทำงานที่นี่ หลังจากนั้นก็เจอกับสาวสวยคนหนึ่งที่ใส่ชุดว่ายน้ำมาพูดคุยกับไมนะแต่ว่าเธอนั้นใส่ชุดว่ายน้ำเข้ามา ไมนะเลยเชิญออกไป สาวยากุซ่า ที่ทักทายไมนะว่าเดี๋ยวหัวหน้าจะเข้ามาอาบน้ำในวันพรุ่งนี้ ไมนะเลยเชิญออกไปเพราะว่าทำผิดกฎ ลูกค้าคนสุดท้ายคือผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็เด็กได้เข้ามาอาบน้ำ ไมนะจ้องมองอย่างผิดสังเกตว่าผู้หญิงคนนี้กลับบ้านไปคนเดียวและลืมลูกไว้ที่ห้องน้ำ พอเราเข้าไปสำรวจน้องบอกว่าเขาไม่ได้มีแม่มาด้วย จากนั้นไมนะก็จะมาเจอกับเจ้าของร้านที่บอกว่าวันนี้งานได้เสร็จสิ้นแล้ว เขาสั่งให้ไมนะไปทำความสะอาดโรงอาบน้ำไปอาบน้ำได้ ก่อนที่จะเข้าไปที่อพาร์ตเมนต์ ไมนะทำความสะอาดโรงอาบน้ำจนเสร็จ และเธอกำลังอาบน้ำอยู่ มีเสียงผู้หญิงตะโกนมาจากอีกฟากหนึ่งของกำแพง
すみません。そちらにどなたかいますか？
ไมนะตอบไปว่าตอนนี้โรงอาบน้ำปิดแล้ว แต่เธอบอกว่าเธอคือพนักงานอีกคนหนึ่งที่อยู่ที่นี่ จะขอขันน้ำตักน้ำ ไมนะได้โยนขันน้ำไปอีกฝั่งหนึ่ง และภาพก็มืดลง ลิงได้โผล่มาหาไมนะ ซึ่งไมนะพยายามจะไล่ลิงโดยการเดินไปอีกห้องฝั่งหนึ่ง และเธอได้พบว่าลิงหลายตัวนั้นกำลังยืนจ้องมองชายแปลกหน้าที่เสียชีวิตอยู่ในโรงอาบน้ำ แล้วงานวันแรกของไมนะก็จบลง ในวันที่ 2 ไมนะตื่นขึ้นมาตรวจสอบรูที่ห้องข้างๆที่มีสภาพแย่ลง ไมนะคุยกับผู้จัดการ แล้วก็ถามถึงเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนว่ามีลิงเข้ามาในโรงอาบน้ำ แล้วเจอชายแปลกหน้าที่เสียชีวิตอยู่ ผู้จัดการบอกว่าไม่มีลิงหรืออะไรทั้งนั้น วันนี้ไมนะต้องขัดกำแพงและก็ดูแลลูกค้าแบบเดิม ซึ่งวันนี้จะมีลูกค้าพิเศษที่ชื่อว่าเคจิผู้จัดการฝากให้ไมนะดูแลเคจิ แล้วก็บริการเขาให้ดีที่สุด งานวันที่ 2 ก็เริ่มต้นขึ้น ไมนะต้องเผชิญหน้ากับหนุ่มที่มาจีบเธอ แต่ว่าหนุ่มคนนั้นอยู่ดีๆก็ตกใจกลัว หลังจากที่พูดจาหวานๆใส่ไมนะ เขาก็ออกจากโรงอาบน้ำทันทีโดยไม่ได้แต่งตัวกลับไป ต่อมามีชายแปลกหน้าเอากล้องมาถ่ายรูปที่โรงอาบน้ำ ไมนะต้องเชิญเขาออกไป ชายแปลกหน้าถ่ายรูปไมนะ แล้วเขาก็ได้เห็นภาพบางอย่างที่น่าตกใจ แล้วก็รีบออกไปจากโรงอาบน้ำทันที ต่อมาผู้หญิงใส่หมวกเข้าไปด้านหลังห้อง เธอได้ทิ้งหมวกไว้ แล้วไมนะก็เข้าไปตามหา ซึ่งเธอหายตัวไปอย่างปริศนา และอยู่ดีๆไฟก็ดับขึ้น มีผีผู้หญิงโผล่พุ่งออกมา ไมนะเลยรีบกลับไปทำงานและได้เจอกับหัวหน้าแก๊งยาคูซ่า เคจิ ที่ผู้จัดการบอกว่าให้ดูแลเคจิดีๆ เคจิสั่งให้ไมนะมาขัดหลังให้ ไมนะทำไปอย่างโดนบังคับ เคจิบอกว่าเขาเป็นเจ้าของที่ดินที่นี่ เขามีสิทธิ์ที่จะสั่งให้ไมนะทำอะไรกับเขาก็ได้ ไมนะปฏิเสธและขัดขืน เคจิโมโหและพยายามจะทำร้ายไมนะ แต่ภาพก็ตัดกลับมาที่เคจิเลือดกำเดาไหลออกมา แล้วเคจิก็รีบออกไปจากโรงอาบน้ำนี้จากนั้นชายแปลกหน้าก็โผล่ออกมา ชายคนนี้คือชายที่ถูกขึ้นรูปในใบประกาศจับ เขาชื่อว่าคุณโทรุ อายุ 23 ปี ที่เดินเข้ามาสำรวจในห้องแล้วก็โรงอาบน้ำโดยจ่ายเงินแล้วก็เดินออกไป จากนั้นวันที่ 2 ก็จบลง ผู้จัดการเข้ามาทักทายไมนะ แล้วก็ถามกับไมนะว่าได้เจอกับเคจิหรือเปล่า ไมนะบอกว่าเขาทำตัวแปลกๆ แล้วก็เดินหนีไป ผู้จัดการเข้าใจว่าไมนะได้ช่วยเหลือเคจิเรียบร้อย หลังจากนั้นผู้จัดการบอกว่าให้ไมนะขัดแค่กำแพงแล้วก็กลับไปนอนได้ ไมนะขัดกำแพงเสร็จแล้ว จากนั้นเธอได้ยินเสียงกริ่งจากด้านหน้าประตู เธอเข้าไปดูจอที่มอนิเตอร์ เหมือนอุณหภูมิของห้องจะร้อนเกินไป ทำให้เธอเข้าไปในห้องด้านหลัง ไมนะเปิดเตาแล้วก็ได้พบกับสร้อยคอของใครบางคนที่ถูกเผาเอาไว้ หลังจากนั้นผู้จัดการก็โผล่มาหาไมนะ และสั่งให้ไมนะไปอาบน้ำและที่เหลือเขาจะเป็นคนจัดการเอง ไมนะอาบน้ำแล้วก็มีเสียงผู้หญิงจากกำแพงอีกฝั่งหนึ่งเรียกหาไมนะอีกครั้ง ไมนะโยนเป็ดกลับไปหาเธอ จากนั้นอยู่ดีๆผีผู้หญิงก็ปรากฏตัวขึ้นมาจากใต้น้ำ ไมนะตกใจแล้วก็จะเป็นการจบวันที่ 3 ครับ ไมนะตื่นขึ้นมาในห้องนอน เธอส่องดูรูห้องข้างๆที่เละมากขึ้น มีผมยาวติดอยู่บนฝาโคมไฟ ผู้จัดการเข้ามาพูดคุยกับไมนะเป็นการส่วนตัว เธอเล่าเรื่องหลอนๆที่เกิดขึ้นในโรงอาบน้ำตลอด2คืนที่ผ่านมา ผู้จัดการบอกว่าให้ไมนะไปคุยกับพระที่อยู่ในศาลเจ้าก่อนที่จะเริ่มงาน ไมนะได้มาพูดคุยกับพระแล้วก็แนะนำตัวกัน พระได้มอบเครื่องรางบางอย่างให้กับไมนะ จากนั้นไมนะก็เริ่มทำงานในวันที่ 3 ในวันนี้ชายแปลกหน้าที่อยู่ในใบประกาศจับจะโผล่มาอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้ไมนะสามารถพูดคุยกับเขาได้ เขายอมรับว่าเขาโทรุคนที่ประกาศจับอยู่ แต่เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ทำอะไรผิดแต่ว่ามีใครบางคนกำลังตามล่าเขาอยู่
トールって言うんだけど、俺の双子の妹を探してるんだ。
เขาบอกว่าเขากำลังตามหาน้องสาวฝาแฝด ถ้าเจออะไรให้ไมนะบอกเขาด้วย จากนั้นก็จะเป็นช่วงหลังเสร็จงาน ไมนะเช็ดกระจกและเข้าไปในห้องซาวน่า เธอจะเจอกับผีที่จับคอเธอและได้ยินเสียงกรีดร้องจากด้านนอก ไมนะได้เจอคุณป้าที่ต้องการกินนม และเผชิญหน้ากับป้าร้านสะดวกซื้อที่บอกว่าให้ไปรับนมที่ร้านสะดวกซื้อสิ ไมนะได้เดินเข้าไปพูดคุยกับป้าร้านสะดวกซื้อและเข้าไปทักทาย ป้าร้านสะดวกซื้อบอกกับไมนะว่าหน้าตาของไมนะเนี่ยเหมือนกับพนักงานที่เคยทำงานที่โรงอาบน้ำเมื่อ 20 กว่าปีก่อน ไมนะรีบยกลังนมกลับไป แล้วก็ได้เผชิญหน้ากับป้าคนนั้น ซึ่งแท้จริงแล้วเธอกำลังตามหาลูกสาวของตัวเองที่ชื่อว่าโยโกะที่หายตัวไปในโรงอาบน้ำ อยู่ดีๆผีผมยาวก็ดึงป้ากลับไป แล้วก็ชักกระตุก จากนั้นเจ้าของโรงอาบน้ำจะเข้ามาช่วยเหลือไมนะที่หมดสติลง และบอกไมนะว่าให้กลับบ้านไปพักผ่อนได้ แล้วก็จะจบเหตุการณ์ในวันที่ 3 ครับ ในวันที่ 4 ไมนะตื่นขึ้นมาและอยากจะลาออกจากที่นี่ เธอได้ลุกขึ้นมาแล้วก็ได้ยินเสียงพระที่ต้องการพูดคุยกับเธอที่หน้าประตู พระบอกว่าให้ไมนะมาเจอเขาที่ห้องใต้ดินหลังโรงอาบน้ำ ไมนะเลยแอบย่องเข้าไปหลบหนีผู้จัดการโรงอาบน้ำและก็ไปหยิบกุญแจห้อง 201 มา ซึ่งเป็นห้องของเจ้าของโรงอาบน้ำ ในนั้นจะเห็นคอมพิวเตอร์ แล้วก็สมุดจดของเจ้าของโรงอาบน้ำ เมื่อ 24 ปีก่อนมีการเขียนข้อความไว้ว่า เมื่อ 20 กว่าปีก่อนเจ้าของโรงอาบน้ำเลือกพนักงานคนใหม่เข้ามาดูแลโรงอาบน้ำ เธอชื่อว่าโยโกะ เจ้าของคิดว่าโยโกะชอบเจ้าของเลยตัดสินใจที่จะไม่ให้ใครเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเธออีก เจ้าของโรงอาบน้ำเลยขังเธอไว้ที่ห้องใต้ดินเพื่อไม่ให้ใครมายุ่งกับโยโกะอีก โยโกะอยู่ได้ไม่นานก็เสียชีวิตจากการตกเลือด เพราะว่าเธอตั้งครรภ์ซึ่งเจ้าของโรงอาบน้ำก็ไม่รู้ว่าโยโกะไปตั้งครรภ์กับใคร หรือว่าใครเป็นพ่อ หลายปีต่อมาเจ้าของโรงอาบน้ำได้ยินเสียงโยโกะที่กลายเป็นผีอุบูเมะไล่ล่าและตามรังควานตลอดเวลา และอาการตามรังควานนี้ยังคงหนักขึ้นเรื่อยๆ เขาต้องติดต่อหาพระมาช่วยหาวิธีในการทำลายคำสาปของผีอุบูเมะ ถึงอย่างนั้นพระก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ เจ้าของโรงอาบน้ำเลยวางแผนจะทำอะไรบางอย่าง หลังจากอ่านกระดาษโน้ตเสร็จ ไมนะจะลงมาที่ชั้นใต้ดินที่โยโกะถูกขังเอาไว้ และหลังกำแพงมีกรรไกรอยู่ ไมนะได้ตัดหมอนออกมาและได้พบกับกระดาษโน้ตของโยโกะที่เขียนว่าฉันจะไม่ยอมให้ลูกสองคนนี้ไปพร้อมกับฉันแน่นอน หลังจากนั้นพระได้เข้ามาอธิบายให้กับไมนะฟังว่าโยโกะถูกเจ้าของโรงอาบน้ำขังเอาไว้ที่ห้องใต้ดินนี้ เธอเสียชีวิตหลังจากคลอดลูกแฝด2คน เจ้าของโรงอาบน้ำได้ส่งเด็กทั้งสองคนนี้ไปเรียนที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ซึ่งตอนนี้เด็กทั้งสองคนน่าจะอายุครบ 24 ปีแล้ว เจ้าของโรงอาบน้ำติดต่อหาพระเพื่อหาวิธีในการชำระล้างคำสาปผีอุบูเมะ นั่นคือการนำเด็กแฝดทั้งสองคนมาอยู่ในที่เดียวกัน และต้องการนำวิญญาณของเด็กสองคนนี้ไปคืนให้กับอุบูเมะ ซึ่งเจ้าของร้านก็วางแผนที่จะให้เด็กทั้งสองคนนี้มาเจอกัน ลูกของโยโกะมีชื่อว่าเอรินะแล้วก็โทรุ ซึ่งเด็กทั้งสองคนนี้ได้กลับมาที่หมู่บ้านนี้แล้ว และพระก็ได้เฉลยว่าไมนะก็คือลูกของโยโกะที่ชื่อว่าเอรินะที่ถูกลากให้เข้ามาพัวพันกับพิธีกรรมสยองนี้ ซึ่งพระก็ได้อธิบายทุกอย่าง แล้วก็ขอเอรินะเนี่ยรีบหนีออกไปจากโรงอาบน้ำแล้วก็หนีออกไปจากที่นี่ ในระหว่างนั้นเจ้าของโรงอาบน้ำก็เข้ามาจัดการกับไมนะ แล้วก็ทำให้ไมนะเข้าไปสู่อีกโลกหนึ่ง ในฉากจบแรกของเกมไมนะจะไขปริศนาและเผชิญหน้ากับผีอุบุเมะ แล้วเธอก็จะกลับมาสู่โลกปัจจุบัน ไมนะดันตัวเองขึ้นมาแล้วก็ผลักเจ้าของร้านให้หมดสติ แล้วเธอก็รีบหนีออกมา รีบวิ่งกลับไปที่ห้องของตัวเอง เจ้าของโรงอาบน้ำพยายามจะเปิดประตู เส้นผมที่วิ่งผ่านรูจากห้องข้างๆได้พยายามมารั้งประตูเอาไว้ แต่ว่าผู้จัดการก็เข้ามาจัดการไมนะได้สำเร็จครับ เจ้าของโรงอาบน้ำลากไมนะเข้าไปที่เตาเผา แล้วก็จะเป็นฉากจบแรกของเกมครับ ในฉากจบที่ 2 เราจะได้อธิบายให้โทรุฟังว่าเราคือเอรินะ น้องสาวฝาแฝดตัวจริง โทรุบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น ให้รีบเข้ามาที่ห้องหมายเลข 102 ทันที และในเหตุการณ์นี้ก็จะมีความคล้ายกับฉากจบแรกครับ ที่เราจะวิ่งหนีกลับมาที่ห้องหมายเลข 102 เป็นห้องของโทรุที่ถูกล็อกประตูเอาไว้ เจ้าของร้านเข้ามาจัดการเอรินะที่หมดสติ แล้วก็ลากเธอจะเข้าไปที่เตาเผา โทรุได้มาช่วยเหลือแล้วก็จุดไฟเผาโรงอาบน้ำนี้
さっきは出れなくてごめんな。
โทรุบอกลาเอรินะเป็นครั้งสุดท้าย และดีใจว่าเราทั้งสองคนที่เป็นแฝดได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเอรินะเล่าเรื่องนี้ให้กับตำรวจฟัง
頼ってくれて嬉しいよ。俺に。
และตำรวจก็ได้มอบเครื่องรางของโทรุที่ตกอยู่ แล้วก็เป็นฉากจบแบบที่2ครับ
あなたが言うには、幽霊、お化けがあの銭湯に取りついていて。
ในฉากจบที่แท้จริงไมนะจะตื่นขึ้นมาและได้ของสองอย่างคือสายรกของโทรุและสายรกของเอรินะที่อยู่ด้านในศาลเจ้าที่พระได้มีการเขียนเอกสารเพิ่มเติมว่าผีญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าอุบุเมะนั้นเป็นผีสาวที่เสียชีวิตหลังจากคลอดลูกออกมาและจะตามหลอกหลอนคนที่ทำร้ายเธอวิธีการล้างคำสาปคือต้องจัดการลูกของอุบุเมะให้สำเร็จทั้งสองคนพระได้พูดคุยกับเจ้าของโรงอาบน้ำพระไม่ต้องการช่วยเจ้าของโรงอาบน้ำและปล่อยให้ผีอุบุเมะตามหลอกหลอนเจ้าของไปเรื่อยๆเพราะว่าเจ้าของโรงอาบน้ำทำเรื่องโหดร้ายกับโยโกะมากจนเกินไปจนพระก็ปล่อยครับในฉากจบเอรินะจะได้เผชิญหน้าเจ้าของโรงอาบน้ำแล้วก็ได้เข้าไปอีกโลกหนึ่งอีกครั้งครั้งนี้เอรินะจะไม่ได้เจอผีอุบุเมะหลอกแต่เป็นการมอบเอาสายรกของโทรุกับเอรินะให้กับแม่ของตัวเองอย่างโยโกะครับและทำให้วิญญาณของโยโกะไปสู่สุคติที่ได้รับรู้ว่าลูกทั้งสองคนนั้นปลอดภัยและก็ยังคงมีชีวิตต่อไปเอรินะดันตัวเองขึ้นมาเจอกับเจ้าของโรงอาบน้ำที่กำลังเผชิญหน้ากับพระอยู่ ก็สามารถเอาชนะเจ้าของโรงอาบน้ำได้ และทำให้เจ้าของโรงอาบน้ำถูกตำรวจจับ วันต่อมาเอรินะกลับมาคุยกับพระอีกครั้ง พระคาดไม่ถึงว่าการปลดปล่อยผีโยโกะที่ตามหลอกหลอนเจ้าของโรงอาบน้ำนั้น อาจจะไม่ใช่คำตอบที่แท้จริง แต่คำตอบที่แท้จริงก็คือโยโกะต้องการที่จะอยากเห็นลูกแฝดทั้งสองคนยังคงมีชีวิตรอดอยู่ แล้วก็มาเจอกัน และทั้งสองคนต้องไปมีชีวิตกันต่อ แทนคุณแม่ที่ตายไป โทรุได้มาเจอกับเอลีนาอีกครั้ง ทั้งสองคนพูดคุยกัน แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะของพี่น้องฝาแฝดที่รอดตายกันมา และนี่ก็จะเป็นการจบเนื้อเรื่องของเกม The Bathhouse ในเวอร์ชันปี 2024 ครับ ซึ่งมีเนื้อเรื่องที่ทำออกมาได้เข้าใจแล้วก็เคลียร์มากกว่าในเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมรู้สึกว่าทางค่าย Chilla Art ได้มีการปรับปรุงตัวเกมได้ดีมากๆเลย แล้วก็เนื้อเรื่องสนุกด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
その時は笑ってその声を聞かせてよ。その声を聞かせてよ。